ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซาลาห์ใกล้กลับมาแล้วโชต้าไม่มีกำหนดเช็คอาการเจ็บคืนสนาม 10 แข้งลิเวอร์พูล เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันต้องบริหารจัดการนักเตะให้ดีที่สุดในช่วงเวลานี้เนื่องจากทีมยังคงประสบปัญหาผู้เล่นสำคัญหลายคนอยู่ในช่วงรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บดังนั้นหงส์แดงจะต้องใช้งานขุมกำลังที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ช่วงที่ผ่านมาคล็อปป์ต้องรับมือกับปัญหาแข้งคีย์แมนโดนโรคเดี้ยงเล่นงานแต่กระนั้นทีมก็สามารถเอาตัวรอดไปได้แบบเกมต่อเกมล่าสุดสาวกเดอะคอปพอมีรอยยิ้มอยู่บ้างเมื่อเห็นดาร์วิน นูนเญซและโดมินิกโซโบสไลลงสนามในแมตช์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับสัปดาห์นี้มีโปรแกรมสำคัญเมื่อหงส์แดงต้องรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์เกมลีกวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนี้งานนี้ต้องมาอัปเดตบรรดานักเตะบาดเจ็บว่ามีใครพร้อมที่กลับมาช่วยทีมในเร็วๆนี้กันบ้าง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา บังโมไม่ได้ช่วยตัวสกัดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ไปช่วยทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันเนชั่นครับจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาและแน่นอนว่านี่คือปัญหาใหญ่ของหงส์แดงเมื่อขาดตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามตอนนี้นักเตะมีอาการดีวันดีคืนและคล็อปไม่ได้รีบเร่งให้ซาลาห์รีบกลับมาลงสนามเพราะต้องการให้เขาหายสนิทส่วนสภาพร่างกายจะพร้อมลงสนามในแมตช์ปะทะเรือใบสีฟ้าหรือไม่งานนี้ต้องลุ้นกันแบบวันต่อวัน คาดวันคืนสนามกลางเดือนมีนาคม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ็บหัวเข่าลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้งานอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จนกระทั่งหลังจากพักเบรกทีมชาติช่วงเดือนมีนาคมเนื่องจากนักเตะยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเข่าในแมตช์ชนะเบิร์นลีย์กระนั้นการวินิจฉัยเบื้องต้นสำหรับอาการบาดเจ็บของรองเทรนต์คาดว่าเขายังคงต้องพักรักษาตัวต่อไปอีกราวๆ2สัปดาห์และหากไม่มีการเจ็บเพิ่มเติมก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้คาดวันคืนสนามเดือนเมษายน ไรอันกราเฟนแบกเจ็บข้อเท้าแฟนบอลลิเวอร์พูลยังเคืองมอยเซสไกเซโดไม่หายหลังนักเตะเข้าเสียบแบบน่าเกลียดใส่ไรอันกราเฟนแบกจนนักเตะเล่นต่อไม่ได้ในเกมรอบชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์สำหรับตอนนี้อาการเดี้ยงของสตาร์ชาวดัตช์ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะหายเจ็บเมื่อไหร่แต่มีความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะใกล้กลับมาลงสนามให้หงส์แดงในเร็วๆนี้คาดวันคืนสนามช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน อลิสซอนเบเกอร์เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเช่นกันสำหรับกรณีของอลิสซอนต้องบอกว่าทำให้แฟนบอลหงส์แดงใจหายมากๆเพราะการที่ไม่มีพ่อหมียืนเฝ้าเสาเป็นเรื่องที่เสียหายมากๆโดยโกชาวบราซิเลียนต้องใช้เวลาในการรักษาตัวนานพอสมควรและอย่างน้อยที่สุดเขาน่าจะกลับมาเล่นได้หลังช่วงพักเบรกทีมชาติแต่ถ้ายังไม่หายขาดทีมก็ยังมีควีวินเคลเลเฮอร์ที่ทำผลงานได้เหนียวหนึบในช่วงที่ผ่านมา คาดวันคืนสนามเดือนเมษายน ดิโก้โชต้าเจ็บหัวเข่าต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในความเสียหายของลิเวอร์พูลจริงๆเพราะโชต้ากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ทีมขาดซาลาห์แต่อาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายของเขาในแมตช์ชนะเบรนท์ฟอร์ดทำให้ทีมขาดสตาร์ชาวโปรตุเกสไปหลายสัปดาห์เลยทีเดียวสำหรับล่าสุดสโมสรก็ออกมายอมรับว่ายังไม่รู้ว่านักเตะจะต้องพักนานแค่ไหนและจะหวนกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่ คาดวันคืนสนามไม่มีกำหนด เคอร์ติสโจนเจ็บข้อเท้าแม้ทีมจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สกอร์สวยหรู 4-1 ก็ตามแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่คุ้มเอาซะเลยเพราะหงแดงต้องเสียโชต้าและโจนซึ่งนั่นทำให้ทีมต้องเจอกับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องสำหรับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของนักเตะน่าจะทำให้เขาพลาดลงเล่นไปหลายแมตช์แต่โจนน่าจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหลังช่วยพักเบรกทีมชาติคาดวันคืนสนามเดือนเมษายน โจเอลมาติบเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ดูเหมือนว่าอนาคตของมาติบในถิ่นแอนฟิลด์อาจจะจบลงแล้วหลังนักเตะเข้ารับการผ่าตัดอาการเจ็บหนักที่หัวเข่าเมื่อช่วงปลายปี 2023 ที่สำคัญสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และคาดว่าคงไม่สามารถกลับมาลงสนามในฤดูกาลนี้ได้แล้วคาดวันคืนสนามซัมเมอร์นี้ ติอาโก อัลคันตาราเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา กรณีนี้ก็เหมือนกับมาติบโดยเตียโกอาจจะจบอาชีพของเขากับหงแดงไปแล้วหลังนักเตะได้รับบาดเจ็บครั้งล่าสุดในช่วงท้ายเกมที่แพ้อาร์เซนอลและมีความเป็นไปได้ว่านั่นอาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาเพราะด้วยสัญญาที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้สโมสรคงไม่คิดจะเก็บเขาเอาไว้อีกต่อไปเพราะด้วยสภาพร่างกายและอายุไม่น่าจะช่วยทีมได้เต็มประสิทธิภาพ คาดวันคืนสนามซัมเมอร์นี้สเตฟานบายเซติดเจ็บน่องถือเป็นเรื่องน่าเสียดายจริงๆสำหรับบายเซติดเพราะนักเตะกำลังพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องหลังได้รับโอกาสจากคล็อปให้ลงสนามบ่อยๆแต่เหมือนนรกชังหรือสวรรค์แกล้งที่ทำให้เขาบาดเจ็บน่องและส่งผลให้ต้องพักยาวซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พัฒนาการด้านลูกหนังของเขา drop ลงไปแต่คาดว่าหากหายเจ็บแล้วนักเตะก็ยังคงอยู่ในแผนการสร้างทีมของหงแดงต่อไป คาดวันคืนสนามไม่มีกำหนด เบนโดกเจ็บเอ็นหัวเข่าด้านในเบนโดกถือเป็นหนึ่งในเด็กระเบิดยืดแล้วยึดของคล็อปเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามเยอะมากโดยเฉพาะในเกมฟุตบอลถ้วยแต่ตอนนี้เจ้าตัวต้องเจอกับวิบากกรรมโรคเดี้ยงเล่นงานและทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งคาดว่าคงจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แล้วสิ ซึ่งคาดว่าคงจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แล้วสิ คาดวันคืนสนามซัมเมอร์นี้ เดฟอคอปรายงานว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีกำหนดการกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลในวันนี้หลังจากเชื่อตัวอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกายมาตลอดหลังจากได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อซ้ำในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 ตอนนี้ซาลาห์ได้รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ของสโมสรแล้วให้กลับมาทำการฝึกซ้อมเต็ม session กับทีมได้แล้วและนั่นก็จะทำให้เขามีเวลา 2 วันในการฝึกซ้อมก่อนเกมที่พบกับสปาร์ตาปรากในยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกแต่เชื่อว่าเกมนี้อาจจะยังคงเร็วไปที่เขาจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมแต่เขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ เกมกับสปาร์ตาปรากเต็มที่ก็น่าจะเป็นสำรอง และอาจจะลงมายืดเส้นยืดสายในช่วง 10-20 นาทีก่อนหมดเวลา แต่ดูแล้วคล็อปน่าจะเก็บเอาไว้ในเกมกับซิตี้มากกว่า และถ้าซาลาห์ลงสนามในเกมกับซิตี้ได้นั่นก็หมายความว่าทีมชาติอียิปต์จะเรียกเขาไปติดทีมอย่างแน่นอนครับ ตามที่พวกเขาบอกเอาไว้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้น คล็อปจะทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลมากถึง 6 ตำแหน่งสำหรับเกมในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ลิเวอร์พูลเตรียมที่กลับมาแข่งขันเลกแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้ายในยูโรปาลีกกับทางสปาร์ตาปรากและในการเดินทางไปเยือนนั้นคาดว่าคล็อปจะมีการ rotation ทีมหงส์แดงของเขา เนื่องจากเกมดังกล่าวจะมีเวลาเพียง 3 วันก่อนเกมกับศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ควีวินเคลเฮอร์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตู ส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก2คนมีความเป็นไปได้ที่เฟอร์กิลฟานไดจะได้ออกสตาร์ทคู่กับเจเรลคอนซาหรือไม่ก็โจโกเมสกับคอนซา และตำแหน่งแบ็กซ้ายคอตาซิมิคาร์คาดว่าน่าจะได้รับโอกาสในเกมนี้ ส่วนแบ็กขวาแน่นอนว่าคอนเนอร์แบดลี่จะลงเป็นตัวจริง ในรายของตำแหน่งกองกลางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จะเป็นตัวหลัก โดยมีฮาวิเอลเลียตหรือบ๊อบบี้คลาร์กและอาจจะเอาโกเมสมายืนในตำแหน่งเบอร์ 6 อีกครั้งในเกมนี้แดนหน้าแน่นอนว่าโคดี้กาโกจะเป็นตัวยืนในตำแหน่งนี้ และอาจจะเป็นลุยส์ ดิอาซที่จะได้ออกสตาร์ทให้กับทีม และเอลเลียตอาจจะขยับมาเล่นปีกอีกครั้ง แต่ก็อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ที่จะได้เห็นเจเดนแดนส์กองหน้าวัย 18 ปีที่กำลังร้อนแรงอยู่ในเวลานี้ เดวิดลินช์จาก This is Anfield รายงานว่าไรอันกราเฟนแบกเดินทางมาที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center โดยที่เจ้าตัวไม่มีไม้ค้ำยัน และรองเท้าป้องกันที่ขาของเขาแล้วในเวลานี้ และนั่นเป็นสัญญาณที่ดีอย่างมากในการฟื้นตัวของเขา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ เพราะเขายังคงต้องพลาดในการลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลในเกมที่พบกับสปาร์ตาปรากในยูโรปาลีกและเกมกับแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกสำหรับวันอาทิตย์นี้อีกด้วย กำหนดการที่กราเฟนแบกจะกลับมาได้นั่นก็น่าจะเป็นหลังช่วงพักเบรกการแข่งขันในสัปดาห์ทีมชาติในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ และนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้พลาดเกมสำคัญในสัปดาห์นี้ แต่ยังรวมไปถึงเลกที่ 2 กับสปาร์ตาปรากและเกมไปเยือนแมนยูไนเต็ดใน FA คัพอีกด้วย ส่วนเคอร์ติสโจน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและอลิสซอนเบเกอร์คาดว่าจะกลับมาสู่ทีมได้ก็หลังช่วงพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติไม่นาน และตอนนี้ดูเหมือนว่าโจนเองก็ไม่ต้องใส่เครื่องป้องกันที่เท้าของเขาตลอดเวลาแล้วด้วยส่วนข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าควีวินเคลเลเฮอร์เจ็บนั้น บัญชีผู้ใช้ที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาจาก X นั้นปิดไปแล้วนะครับ ยังไม่มีการรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลยว่าเจ็บนะครับ ล่าสุดที่คล็อปพูดถึงบายสติดเขาก็บอกว่าตอนนี้เจ้าตัวเหมือนปกติแล้วไม่มีอะไรแล้ว แต่เขาก็งงว่าทำไมนักเตะยังไม่รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ให้ฝึกซ้อมเต็ม session กับทีมได้ ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้ว ไม่มีอาการเจ็บซ้ำแล้ว น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการเรียกความฟิตจริงๆแหละครับ แบบนี้ มาร์ติน ฮาร์ดี้จากไทม์สปอร์ตรายงานว่าริชาร์ด ฮิลผู้อำนวยการเทคนิคที่ประกาศยืนยันแยกทางกับบอร์นมัธแล้ว เขาจะไม่เข้าร่วมกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตามข่าวก่อนหน้านี้ มีรายงานว่าเขาได้มีการตกลงที่จะเข้ารับตำแหน่งกับสโมสรอื่นเอาไว้แล้ว และน่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือไม่ก็โรม่าตอนนี้น่าจะขึ้นอยู่กับเวลาที่จะทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นฮิวส์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างหนักมาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เขาเป็นตัวเต็งที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรหงส์แดงทั้งนี้ฮิวเองยังมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย พวกเขาทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันในสมัยที่ฮิวเป็นนักเตะของพอร์ตสมัธส่วนเอ็ดเวิร์ดเป็นทีมงานวิเคราะห์ของที่นั่น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ